วันนี้มาฉีดน้ำส้มควันไม้ให้กับมะพร้าวน้ำหอมอีกแล้วนะคะ ส่วนมะพร้าวน้ำหอมส่วนนี้เราปลูกไว้ประมาณ 200 ต้นค่ะ ตั้งแต่เริ่มปลูกเขาเนี่ยเราก็จะเริ่มฉีดน้ำส้มควันไม้มาตลอดเลย เพื่อป้องกันหนอนและแมลงต่างๆ และยังใช้น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำรดน้ำที่ต้นมะพร้าวน้ำหอมของเราด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้เองนอกจากจะช่วยป้องกันแมลงแล้ว น้ำส้มควันไม้ยังช่วยเร่งการงอกของรากได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเราใช้น้ำส้มควันไม้เป็นประจำและต่อเนื่อง จะสามารถป้องกันและควบคุมแมลงได้ดีมากๆ และทำให้รากของต้นมะพร้าวของเรางอกได้เร็วด้วยค่ะ น้ำส้มควันไม้เนี่ยสามารถฉีดให้กับพืชได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าผักกินใบต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งน้ำส้มควันไม้เนี่ยมีงานวิจัยรองรับเยอะมากๆเลยค่ะ แต่น้ำส้มควันไม้ที่ดีจะต้องเป็นสีน้ำตาลใส ไม่มีการปนเปื้อนของสารทานะคะ ซึ่งถ้าเป็นน้ำส้มควันไม้ของร้านเรา เราเผาถ่านจากเตาดินและเก็บน้ำส้มควันไม้จากท่อไม้ไผ่จากธรรมชาติเท่านั้น จึงมั่นใจได้ว่าเป็นน้ำส้มควันไม้ที่ไม่มีการปนเปื้อนของสนิมหรือว่าสารทา